ท่านผู้ฟังที่รัก ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ ขอเชิญท่านฟัง เรื่องหลอน ลี้ลับ จากทุกสารทิศ โดย ที่นี่ผีดุ วันนี้เสนอตอน ตำนานผีหลังกลวง ผีชนิดนี้ จะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆคนทั่วไป หากแต่ที่ผิดปกติก็คือ หลังที่กลวงของพวกมัน มันจะกลวงจนเห็นแนวสันกระดูกสันหลัง และมีตัวหนอนเกาะอยู่ข้างใน ดังนั้น พวกมันเวลาไปไหนมาไหน จึงต้องหาผ้าคลุมมาปิดแผ่นหลังของพวกมันไว้ เพื่อไม่ให้ผู้คนมาพบเห็นว่ามันเป็นอะไร ความเชื่อเกี่ยวกับผีหลังกลวง ตามความเชื่อที่เล่าลือกันมานั้นกล่าวไว้ว่า ผีหลังกลวง เป็นผีที่มีลักษณะกึ่งดีกึ่งร้าย ซึ่งบางครั้ง ก็จะปรากฏกายออกจากป่า ลงมาช่วยผู้คนทำงาน หรือช่วยเหลือชาวบ้าน แต่บางครั้ง ก็ทำร้ายคนเดินทางเคราะห์ร้าย ที่ไปพบพวกมันเข้าโดยบังเอิญในป่า ลักษณะที่สำคัญที่สุดก็คือ ผีหลังกลวง เป็นผีที่มีสัจจะ และหากมันได้ตกปากรับคำจะทำสิ่งใด พวกมันก็จะทำตามคำพูดที่ให้ไว้ และในทางกลับกัน หากใครสัญญาสิ่งใดกับพวกมันไว้ ก็ต้องทำตามอย่างเคร่งครัดเช่นกัน ไม่เช่นนั้น ก็จะต้องพบกับความหายนะ ในสมัยก่อน เคยมีเจ้าอาวาสองค์หนึ่ง เคยคบหาเป็นสหายกับหัวหน้าของผีหลังกลวง มีอยู่ครั้งหนึ่ง เจ้าอาวาสได้สร้างอุโบสถหลังใหม่ แต่ทว่า ยังขาดไม้และแรงงาน ที่จะมาช่วยให้งานเสร็จได้ตามกำหนด จึงขอร้องให้เพื่อนผีของตน นำบริวารมาช่วยงาน ทั้งฝ่ายหัวหน้าผีหลังกลวง ก็ตกปากรับคำจะมาช่วยเจ้าอาวาสสร้างอุโบสถ หากแต่ได้ขอกับเจ้าอาวาสไว้ว่า ในวันสมโภชอุโบสถหลังใหม่นั้น ต้องจัดให้มีโรงหนังตะลุงเล่นทั้งสี่ทิศ ทิศละหนึ่งโรง เป็นเวลาเจ็ดวัน ซึ่งเจ้าอาวาสก็ตอบตกลง หลังจากนั้น พวกผีหลังกลวง ก็ตัดไม้ชักลากลงมาจากภูเขา และระดมกำลังกันมาช่วยสร้างอุโบสถในยามค่ำคืน ขณะที่ชาวบ้าน กำลังนอนหลับกัน และในเวลาไม่นาน อุโบสถก็เสร็จตามความตั้งใจของเจ้าอาวาส เจ้าอาวาส จึงได้จัดให้หนังตะลุงเล่นฉลองอุโบสถ หลังใหม่สี่โรง โดยตั้งทิศละหนึ่งโรง เป็นเวลาเจ็ดวันตามที่รับปากไว้กับหัวหน้าของผีหลังกลวง ซึ่งเมื่องานฉลองเริ่มขึ้น เหล่าผีหลังกลวง ก็ห่มผ้าคลุมหัวปิดหลัง แฝงกายเข้าปะปนกับเหล่าชาวบ้าน มานั่งชมหนังตะลุงอยู่เป็นอันมาก ซึ่งงานฉลองก็ได้ดำเนินไปอย่างเรียบร้อย จนถึงวันสุดท้าย ในวันนั้นเอง ก็เกิดเหตุมีหนังตะลุงโรงหนึ่ง ไม่สามารถแสดงได้ แต่เจ้าอาวาส ก็เห็นว่าเป็นคืนสุดท้ายแล้ว คงไม่น่าจะเป็นอะไร จึงปล่อยเลยตามเลย และในเวลาก่อนเที่ยงคืนของคืนวันสุดท้ายนั่นเอง ขณะที่หนังตะลุงทั้งสามโรง แสดงกันอย่างชนิดฝากฝีมือ และสร้างความบันเทิงให้กับเหล่าผู้คนที่ปักหลักชมมาตั้งแต่หัวค่ำก็มีเสียงร้องดังมาจากกุฏิของเจ้าอาวาส เสียงร้องนั้นทำให้การแสดงหยุดลง พร้อมๆกับที่ชาวบ้าน ที่มาร่วมงาน และลูกศิษย์ก็พากันวิ่งกรูไปยังกุฏิของท่านเจ้าอาวาส ทว่า เมื่อทุกคนมาถึงหน้ากุฏิ ก็ได้เห็นเลือดไหลนองลงมาตามทางขึ้นบันได พวกชาวบ้าน ที่ตั้งสติได้ ต่างก็วิ่งกรูกันขึ้นไปบนห้องของเจ้าอาวาส ภายในนั้น พวกเขาได้พบว่า ท่านเจ้าอาวาสได้มรณภาพไปเสียแล้ว โดยอยู่ในสภาพที่คอหักจนหมุนได้รอบ เลือดไหลนองไปทั่วพื้น ทั้งนี้ การที่เจ้าอาวาส ไม่ทำหนังตะลุงมาฉายครบทั้งสี่โรงในวันสุดท้าย ทำให้หัวหน้าของผีหลังกลวง โกรธเพราะถือว่า เจ้าอาวาสไม่รักษาคำสัญญาที่ให้ไว้ ดังนั้น หัวหน้าผีหลังกลวง จึงได้มาเอาชีวิตของท่านเจ้าอาวาส เพื่อชดใช้หนี้คำสัญญาที่เจ้าอาวาสเคยให้เอาไว้นั่นเอง การให้คำมั่นสัญญานั้น อาจไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นอะไรนัก สำหรับหลายคน เพราะใช้เพียงแต่คำพูด ก็สามารถทำได้แล้ว หากแต่สิ่งที่ยาก คือการรักษาคำสัญญาที่ให้เอาไว้ต่างหาก ซึ่งในที่สุดแล้ว ก็มักจะมีคนจำนวนไม่น้อย ที่ไม่อาจจะทำในสิ่งที่ตนได้ให้สัญญาเอาไว้ได้ และเรื่องราวที่จบลงไป ก็คือหนึ่งในตัวอย่าง ของสิ่งที่เกิดขึ้น กับผู้ที่ไม่อาจจะรักษาคำสัญญาของตนได้ ท่านผู้ฟังที่รัก ตำนานผีหลังกลวง ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตามเรื่องใหม่ของเราต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก ที่นี่ผีดุ สวัสดี ครับ